ชิวอะกำลังนั่งเศร้าอยู่ในห้องใช่
ร้องไห้ด้วยร้องไห้
ร้องไห้แบบน้ำตาซึมเลย
ทิวสรุปนะทิวเป็นอะไรเนี่ย
ก็รถหนูหายแม่
หุยพี่แมน
คันสีน้ำเงินนะปลาเห็นไหม
โอ้เห็นวัยรุ่นขี่ไปข้างโน้นน่ะ
เฮ้ย
กดได้
เฮ้ยเฮ้ยพี่แมนเป็นไรอะเฮ้ยทิวมียาดมไหม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับ na&man chanel แต่ว่าทำไมอยู่กัน3คนเพราะตอนเนี้ยพี่แมนอะไปไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ยส่วนนัททิวอะกำลังนั่งเศร้าอยู่ในห้องใช่
ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ด้วยทุกคนนั่งเศร้าไม่รู้เป็นอะไรนะคะหลายวันแล้วเหมือนจะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับโรงเรียนไหมพี่หนูนาก็ไม่แน่ใจนะไมค์รู้ไหมว่านัททิวเป็นอะไรร้องไห้
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าร้องไห้
แล้วอิวอะอิวรู้ปะ
ไม่รู้เห็นพี่เขาร้องไห้แบบน้ำตาซึมเลย
โอ้โหน้ำตาซึมเลยอ่ะทุกคนคือพี่หนูนาก็เห็นใช่ไหมแล้วแบบว่าเฮ้ยลูกร้องไห้เป็นอะไรวะคือแบบถามสองคนนี้ก็คือไม่มีใครรู้อ่ะมีปัญหาที่โรงเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยพี่แมนเจ้าของอะสนิทกับนัททิวมากกว่านานัททิวเป็นอะไรร้องไห้
นัททิวร้องไห้
ใช่เนี่ยไอ้ไมค์กับไอยูก็เห็น
ร้องไห้
ร้องไห้แบบน้ำตาซึมเลย
พี่แมนรู้ไหมเวลามีอะไรมันก็จะเล่าให้เธอฟังมากกว่านาไงนาก็เลยอยากรู้ว่าเออลูกเล่าอะไรฟังหรือเปล่ามีปัญหาที่โรงเรียนไหมหรือว่ามีปัญหากับเพื่อนว่ามีปัญหากับเพื่อนว่ามีปัญหากับเพื่อนไหมอะไรเงี้ยอะไรนะอะไรเมื่อวาน
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
คือตอนแรกอะนะคิดว่านาจะไม่ถามก็เลยแบบว่าเฮ้ยถ้าไม่ถามแล้วจะรู้เหรอว่าลูกเป็นอะไร
ไปหานาทีกันดีกว่า
เอาพี่แมนไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้
โอเคค่ะทุกคนคือตอนนี้ถามพี่แมนพี่แมนก็ไม่รู้ถามอิวก็ไม่รู้ถามไมค์ก็ไม่รู้นะคะคือตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยว่านัททิวเป็นอะไรเศร้าเดี๋ยวเราจะไปถามนัททิวกันนะคะว่าสรุปแล้วเป็นอะไรไปพี่แมน
ไปถามเองเลยเดี๋ยวพี่รออยู่เนี่ย
เอ้า ไม่ได้เราต้องไปถามด้วยกันดิไปถามด้วยกันใช่เราต้องไปถามด้วยกันใช่ไหมไมค์เออจะมาให้พวกเราไปถามได้ยังไง
เอาจริงเหรอ ปวดเยี่ยวอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยเยี่ยวไปถามด้วยกันก่อน อุ้ย
เข้าแมว
พี่แมนนัททิวนั่งร้องไห้นะเฮ้ยทิวเป็นอะไรอ่ะแม่เห็นนัททิวเศร้ามาหลายวันแล้วนะแล้วตอนนี้นัททิวเป็นอะไรอ่ะเนี่ยนั่งร้องไห้เลยอ่ะเป็นอะไรบอกหน่อยเร็วบอกหน่อยเฮ้ยพี่แมนน้ำตาไหลด้วยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวพี่หนูนาเช็ดน้ำตาให้ลูกก่อนนะพี่แมนเจ้าของต้องถามทุกคนนี่ว่ามันเกิดอะไร
โอ้ยปวดเยี่ยว
ปวดเยี่ยวอะไรเดี๋ยวดิคือแบบทุกคนอาจจะรู้ก็ได้ไงให้ทุกคนคอมเมนต์นี่ไงอ่ะนัททิวสรุปเป็นอะไรอ่ะบอกหน่อย
ถ้าทิวไม่ยอมให้เช็ดน้ำตาด้วยอ่ะ
โอ้โหเอาทิวสรุปนัททิวเป็นอะไรเนี่ย
ก็รถหนูหายแม่
เฮ้ยพี่แมนรถหายได้ไงเฮ้ยแม่ก็จอดไว้ที่บ้านยายนะทิวหายจริงเหรอ ไมค์รู้ไหมว่ารถหาย
ไม่รู้นะ
อิวรู้ไหม
ไม่รู้
พี่แมนรู้ไหม พี่แมน
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ไม่รู้
เอาแล้วทำหน้าทำตาเหมือนรู้อะนัททิวแล้วมันหายตอนไหนอะบอกหน่อยดิ
ไม่รู้
โหหายตอนไหนนัททิวก็ไม่รู้นะเฮ้ยนึกได้มีกล้องวงจรใช่ใช่ใช่พี่หนูนามีกล้องวงจรนี่เดี๋ยวเรามาดูกล้องวงจรกันเลยว่าใครเป็นคนเอาไปเดี๋ยวไม้นี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้อิ๋วฝากกล้องหน่อยปวดเยี่ยวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
จะไปไหนเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจอแล้ว มีพี่แมนด้วย
ตั้งใจ
พี่แมนกับพี่ประธานพาการเอารถนัททิวออกไปไหนเอาออกไปไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไง นี่นั่งนี่นั่งนั่งลงนั่งลงทำลูกเนี่ยทำลูกเธอเอารถไปไว้ที่ไหนเธอรถไปทิ้งไว้ที่ไหนกันบอกมาบอกมา
เยี่ยว โดนประธานบังคับ
ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดคุณไม่เต็มใจ มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมไหม
ใช่
เค้นหน่อยไหม
พี่แมนเป็นพ่อนัททิวพี่แมนไม่ควรให้เขาเอาเราไปแบบนี้
นั่นไงเห็นไหม
เอากล้องวงจรมาจากไหนวะเนี่ยฉันไม่ได้ตั้งใจ
ก็นาติดไว้ไงเพราะว่า
ประธานเอาไปไว้ในป่า
เอาไปไว้ที่ไหนนะ
ในป่า
โอเคเจ้าจำป่านั้นได้ไหม
จำได้
จำได้ใช่ไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะให้พี่แมนนะคะไปตามหารถให้นัททิวนะคะทุกคนถ้าเกิดหาไม่เจอถ้าขี้โม้นะว่าเอาไปวางไว้ตรงนี้แต่ไม่เจอโดนแน่ๆทุกคนคะขอโทษแต่มันไม่กลับมาไงมันต้องไปหาก่อนไงเนี่ยดูดินัททิวละนอนเศร้านั่งเศร้าอยู่เนี่ย
ขอโทษขอโทษ นัททิว นัททิวขอโทษ
พี่แมนต้องพาพวกเราเนี่ยไปหารถให้นัททิว ไปเดี๋ยวเราไปหารถกัน
ถ้าไม่เจอพ่อแมนโดนแน่
เอาจะไปไหนจ้าจะไปไหนนี่1 2 3โดนแน่ๆป้า
ไม่ได้ตั้งใจ
อย่าอ้าง
ประธานเป็นคนบังคับ
ไม่เกี่ ยวกับใครเกี่ยวกับเธอ
พี่แมนต้องโดนคนเดียว
จริงๆแล้วมันเป็นแค่คลิปแกล้งนิดเดียวแต่ว่ายังหากันไม่เจอเอง
ไม่เกี่ยวพ่อพี่ ใครจะไปรู้ว่าตรงไหนใช่ไหมใหม่
ใช่
แล้วไม่ใช่มันหายไปแล้วมั้งเนี่ย
อ้าวก็รีบไปหาดิไปพาไปหาเร็วๆไปทุกคนไปหารถกันเดี๋ยวพี่หนูนานะคะจะทำโทษพี่แมนเลยพี่แมนโดนแน่ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปหารถแล้วนะคะต้องให้พี่แมนเป็นคนนำนะครับเพราะว่าพี่แมนเป็นคนเอาไปซ่อน และอยากจะรู้จังเลยว่าคิดอะไรอยู่ถึงเอาของลูกไปซ่อนเนี่ยโอ้
คือจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะ ร่วมขบวนการกับประธานเลยแต่ว่าประธานขอร้องก็เหมือนแบบคลิปแบบหยอกล้อกันเล่นๆเพราะงี้ถ้าเกิดมันหายจริงอะ
อ้าวหายจริงได้ไงอ่ะพี่แมนเป็นคนเอาไปทิ้งพี่แมนก็ต้องจำได้ดิต้องหาซื้อให้ใหม่อีก คนอะไรก็ไม่รู้แกล้งได้แม้กระทั่งลูกตัวเองพี่แมนพามาไกลมากไม่รู้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วนะทุกคน
เป็นป่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้โห ป่ามันนี่ไง ป่ามันป่านี้หรือเปล่า ทางนี้เหรอ โห พ่อภาษาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
ซ่อนไว้ตรงนี้เนี่ยรอยรถเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยล้อรถเนี่ย
ตรงไหน ฮะ เฮ้ยมันไม่มีเด้หลอกกันหรือเปล่าไม่ใช่ร่วมมือกันเอาไปทิ้งที่อื่นหรอ
มันอยู่ตรงนี้
ไหนพ่อไหนรถหนู
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ที่จำได้เอาลงมาจากรถประธานตรงนั้นแล้วก็เข็นมาไว้ตรงนี้
แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวโทรถามประธานก่อนนะไหม
ได้อ๋อให้โอกาสเกิดว่ามันอยู่ตรงนี้รถตั้งคันนึงมันยังใหญ่นะทิวมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วมันหายไปไหนไปดูนะถ้าหาไม่เจอนะแม่จะจัดการเลยคอยดูสรุปว่าไงโทรหาหรือยัง โทรหายัง โทรเลย
ประธานพี่หารถนะทิวไม่เจอว่ะจำได้ไหมที่ว่าเราเอามาซ่อนไว้ตรงป่ามันอะใช่ไหม
ป่ามันที่มีต้นสองเงี้ยงขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยต้นสองเอี้ยงอะใช่ไหม
เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนแล้ว
ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ป่ามันนี่ไหมประธานเย่แล้ว
พี่จำต้นสองเงี้ยงได้ไหม
ที่อื่นหรือเปล่าเธอ
หรือจะเป็นที่อื่นวะประธานบอกว่าเราไปผิดผ่านเปล่าวะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นรถไอ้รถวิบากอะเขามาเล่นกันอยู่ตรงเนี้ยเขาเอารถทัทิวไปหรือเปล่าวะ
เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับผมอะนะ
เอาเร็ว
จำไม่ได้อีกนะ
จำไม่ได้เองงานไง
ไม่ประธานจริงๆแล้วพี่ไม่อยากร่วมมือเลยแต่ว่าประธานเกลี้ยกล่อมพี่ตอนนี้ประธานต้องช่วยพี่หาแล้วรู้ว่าจะเป็นที่หนึ่งวะพี่จำผิดมันเป็นป่ามันนะเนาะ
ป่ามันที่ป่ามัน
โอเคประธานเดี๋ยวพี่แมนไปหาก่อนทุกคนพี่แมนจะจำผิดหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดหาไม่เจอเอาไงดีวะ
หาไม่เจอก็โดนนะดิครับ
โอเคประธานเดี๋ยวพี่โทรหาใหม่
ไปเลยสรุปไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหม
แล้วมันขับขายขับคาเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง
ยังไม่หายเศร้าเลยเศร้าแล้วเศร้าอีก
มันจะเป็นป่ามันแถวนี้วะ
โหพี่แมนนี่ขับรถมานานแล้วนะทำไมมันไม่เห็นถึงสักทีเลยพี่แมนหลอกอะไรพวกเราปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ได้เอามาไว้ไกลพี่ก็ไว้ใกล้ๆเนี่ย
อะไรเนี่ย
พ่ออย่ามัวแต่เล่นได้ไหมพ่อมาไปหารถกันเถอะ
จะห่วงมาเล่นกับหมาอะไรเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย
ลุงเห็นรถนาทิวไหม รถใครนะรถมอเตอร์ไซค์นาทิวอ่ะไม่เห็น โอ้ยดี
เนี่ยเราถามนะดูดินะแถวคนเผื่อเห็นไงๆไม่ใช่คันของเราสีน้ำเงิน
จะเป็นคันนี้คันสีแดงๆเห็นรถมอเตอร์ไซค์นาทิวไหมคันสีน้ำเงินนะป้าเห็นไหม
โอ้เห็นวัยรุ่นขี่ไปข้างโน้นน่ะ
โอ้อย่างนี้ต้องรีบมาแจ้งความแล้วครับทุกคนเห็นไหม
เห็น
โอ้ยต้องมาแจ้งความแล้วครับไปหรืออาจจะคนละคันไปดูจุดตรงนั้นก่อนดีกว่าเนาะ
ที่พี่แมนเอาไปซ่อนอ่ะพี่แมนต้องจำดีๆว่าพี่แมนซ่อนที่ไหน
ประธานบอกว่ามีสองเงี้ยง
สองเงี้ยง
มีต้นไม้อยู่บนต้นไม้
พี่แมนลองถามคนนั้นดิ น่ะยืนอยู่สองตัว ลองถามดูเพื่อมันเห็นไง
ไอ้น้อง ไอ้ตัวนี้เราวิ่งหนีเอ็งจะไปไหนเฮ้ยมันมีพิรุธ
เห็นรถไหมอ่ะ เห็นรถไหม เฮ้ยมันบอกว่าไปทางนั้น
น้องสาวเห็นรถหรือเปล่าครับ นี่
ว่าไงไหนอะไร
นี่รอย
อะไร
ใช่เลย ใช่เปล่าวะ
อ้าวสรุปยังไง สรุปยังไง
ไม่เห็นจะมีเลยพี่แมนไหนรถเนี่ย
เออ
ไหนรถเนี่ย ไม่มี
มีไหมอิวลองเดินเข้าไปดูดิอะ
ลุง เห็นรถมอเตอร์ไซค์ไหม
ไล่รถใครมันก็วิ่งไปวิ่งมา
มีรถวิ่งผ่านอยู่ใช่ไหมไปลุงไม่เป็นไรเดี๋ยวหาต่อ
สรุปเจอไหมเด็ก
ๆไม่มีอ่ะ
เข้าไปหาแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่แมนก็ไม่น่าจะเอาไว้ลึกเนาะ
หลายที่ละ
หลายที่แล้วโกหกหรือเปล่าเนี่ยพามาเล่นอะไรเนี่ยมันไม่สนุกนะเว้ย
ถามใครก็ไม่มีใครเห็นหลายป่ามันแล้วด้วยแล้วรถแถวนี้ก็เอาคนพุ่งผ่านมากเอาไงดีวะ
เอาไงจะให้นากับนัททิวกับไอ้ไม้ไปตรงไหนอีกไหมฮะให้เจ้าของคิดดีๆอีกทีนึงอะอีกรอบนึงนะให้คิดดีๆเลยจูนสมองตัวเองหน่อยเนี่ยสมองนะจูนเนี่ยจูน
หาพรุ่งนี้ได้ไหม
ไม่ได้ต้องหาวันนี้
น้องครับพี่หนูนากับนัททิวเค้นพี่แมนเกินไปหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าพวกเขาทำเกินไปไหม
อ้าวถ้างั้นพี่หนูนาขอถามบ้างอะนัททิวขอถามหน่อยพ่อแมนทำเกินไปไหมอะ
ทำเกินไปแม่
เห็นไหมขนาดนัททิวบอกว่าทำเกินไปเลยแล้วทุกคนล่ะคิดว่าพี่แมนทำเกินไปหรือเปล่าคอมเมนต์มันเลย
ลุงแมนเอารถไปทิ้งไว้ไหนเดี๋ยวเอาลุงแมนเข้าคุกแน่
เอา
โอ้ยจะทำไงวะกลับบ้านดีกว่าเว้ย
เอ้ยไม่ได้ดิไปจับมานิสัย โอ้โห มานี่มานี่มานี่เลยมา จะไปไหนฮะนั่งนั่งลง คิด
ทำไมต้องเป็นพี่แมนวะ
เฮ้ยพ่อรถอยู่ไหนอะบอกมาดิ
ใช่รถอยู่ไหนบอกมาดิ
รถอยู่ไหน
รถอยู่ไหน
อยู่ไหน
บอกมาดิรถอยู่ไหนบอกมาดิบอกมา
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงตัวเองเป็นคนเอามาซ่อนอ่ะ เอามาดิ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
กดดัน
เฮ้ยพี่แมนเป็นไรอ่ะเฮ้ยทิวมียาดมไหมทิวเฮ้ยอาการแบบนี้อาการเครียดอาการเครียดเริ่มมาเนี่ย เครียดเครียด หรอเครียดหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงก็ตัวเองมันคนเอามาซ่อนอ่ะคิดดีๆดิ
ดีๆดิพ่อมันเหนื่อยแล้วนะเนี่ยเองมาตั้งไกลอ่ะ
อ๋อนึกออกแล้ว
ของจริงไหมอันเนี้ย
ของจริงเลยถ้าหาไม่เจอครั้งนี้นะต้องแจ้งความจริงๆแล้ว
โอเค
ที่นี้เป็นที่ที่น่าจะที่สุดท้าย
สรุปว่าพี่แมนที่ว่าพามาสองที่พี่แมนหลอกนากับเด็ก ๆ ใช่ไหมเนี่ย ฮะโอ้โห แล้วนี่มาทำอะไรอีกเนี่ยมันรดน้ำให้เขาเหรอ
รดน้ำต้นไม้
ไม่มีงานทำหรือไง ไปหารถก่อนไหม
ก็ยังไงก็หาเจอไง ก็ยังไงก็หาเจอไง
โอ้ ไม่พี่แมนหลอกให้พวกเราไปหารถสองที่อ่ะ
สบายใจจังหากกี่ครั้งก็ยังไม่หาย
ทุกคนพี่แมนคิดว่าพวกเราเป็นควายใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพ่อแมนอะ พาเราไปเอารถแล้วใช่ไหม
อุ้ยทำอะไรกัน
อะไรไม่เกี่ยวไปไกลเลย โอ้ยตกใจหมดเลยทุกคนเดี๋ยวพี่แมนไปโอเคพี่แมนไปแล้ว ทุกคนคืออย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไปเอารถเสร็จแล้วใช่ไหมเอารถนัททิวกลับมาได้แล้วอะเดี๋ยวเราจะจับพ่อแมนมัดไว้ตรงนั้นเลยแล้วเราก็หนีกลับบ้านทิ้งไว้ตรงนั้นเลย
โดนแน่พ่อแมน
โอ้ยพี่แมนนี่มันก็นานแล้วนะ เกือบถึงยังเนี่ยมันจะค่ำแล้วเนี่ย
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้ว ไหนอะ ตรงไหน
นี่ไงอยู่นี่นะ
เออว่ะโอ้โห แล้วดูเอามาจอดไว้ตรงนี้
ก็แค่แกล้งหยอกเล่นเฉย
โอ้ จอดอยู่ในป่าของจริง
ๆแค่นี้ถึงกับร้องไห้ไอ้ขี้แกว่ะ
โอ้ล้อเลียนอ่ะ นั่นไง เอาแล้ว
ทิวพ่อนะทิวนี่พ่อนะเว้ยเฮ้ยทิวพ่อนะเว้ยทิวทำงี้ก็พ่อเหรอวะ
แล้วก็จะทำด้วยนี่ไงเนี่ยฮะไปใส่รถออกมาเลย ไปใส่รถออกมา โอ้โห กุญแจยังอยู่ไหมน่ะ
โอ้โหกุญแจยังอยู่ดีนะไม่มีใครมาเห็น
โอ้เราดูเอามาจอดไว้ดี ดีนะไม่หายอ่ะออกมาเลย
น้องคิดว่าพี่แมนเท่ป่ะครับถ้าเกิดเท่คอมเมนต์มาเลย
ไม่เท่หรอก
หรือใครจะด่าก็ด่ามาดิ มาดิ
ขับขึ้นมาดิ เอาขึ้นมา ขอดูก่อนนะว่าพี่แมนแอบเอาอะไรออกไปหรือเปล่า จานยังอยู่เหมือนเดิมไหมโอเค จานอยู่เหมือนเดิมนะ เอารถพ่อออกมาด้วย เดี๋ยวจะถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมัดไปในป่า
เราต้องหาเชือกก่อน
ใช่ อันดับแรกเราต้องหาเชือกก่อน เฮ้ยน้องน้องเฮ้ย น้องอันนี้ใช่เชือกน้องปะเนี่ย ขอยืมหน่อยนะ
ครับผมเอาไปเลยครับ
โอ้ยไปไปไปเชือกเร็ว
พ่อแมนพ่อแมน มานี่หน่อย
หนูเจออะไรตกค้างอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่
ซ้ายอ่ะ
โอ้ตัวเนี้ย
ตัวไหนอะ
ใช่ลอง
แล้วเดี๋ยวนะ
ขวดน้ำเหรอ
ไม่ใช่ มันอยู่แถวๆเนี้ย
เฮ้ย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 ทำอะไร
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยทำอะไร
เลย
โอ้ยไอ้ไม้ถ้าพี่รุ้ไม่ได้นะไอ้เจฟนัททิวถ้าพ่อหลุดไม่ได้นะพ่อไม่เอาไว้นะทิวคุณอาถ้าหลุดไม่ได้ไม่เอาไว้นะอุ้ยอุ้ยไอ้ตายจริงเต็มเลยมดแดง
มดแดงมดแดง
มดดำเว้ยมดดำเต็มเลย
โอ้ยทำอะไรทำอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไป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 พวกเราไปพวกเราไปไปไป โอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับบ้านกันนะคะ ทุกคน2คันนี้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้แกล้งพี่แมนคืนคอมเมนต์มาเลย
เฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้
ไปกลับบ้านพวกเรากลับบ้านกลับบ้าน